สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต ต้นอินทผลัมสายพันธุ์โคเนซี่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชมผ่านไป สองเดือนนะครับ หลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ในชุดแรกนะครับต้นนี้ก็มีสองจันนะครับ ซึ่ง ออกในชุดแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกก็เริ่มโตนะครับ เริ่มโตแต่งลูกแล้วนะครับ ทั้งสองจันนะครับ คัดลูกออกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ออกเกินครึ่งนะครับของแต่ละจันเพราะว่าสายพันธุ์โคเนซี่นะครับผสมเกสรติด นะครับติดดีนะครับ เกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับในแต่ละจันนะครับก็เลยเอาออกเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไม่เอาออกนะครับลูกก็จะหนาแน่นนะครับหนาแน่นมากนะครับ แล้วก็ลูกอาจจะเล็กด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับเมื่อ ลูกโตขึ้นลูกเข้าสีนะครับ รสชาติอาจจะ ไม่ดีเท่ากับลูกที่โตนะครับ แล้วก็ เหลือ ลูกไว้ใน จันในแต่ละเส้นเกสรน้อยกว่านะครับลูกก็จะโตกว่านะครับผู้ชม ต้นนี้นะครับมาถึงวันนี้นะครับยังไม่มีการออกจัน ชุดที่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับ ยังนะครับ ครับชุดที่สามยังไม่มานะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ครับชุดที่สองก็ผสมเกสรไป เรียบร้อยแล้วนะครับก็ น่าจะ เป็นเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ บางจันอาจจะไม่ถึงเดือนนะครับประมาณยี่สิบห้าวันก็ทราบแล้วนะครับว่าอาการผสมเกสรติดหรือไม่ติดนะครับ มาดูอีกหนึ่งต้นนะครับที่ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ชุดแรกออกมาแค่หนึ่งจันนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ชุดที่สองออกมาเยอะหน่อยนะครับประมาณเก้าจันนะครับ นะครับก็สองเดือน แล้วนะครับผสมเกสรมาที่นะครับที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ อันนี้เป็น ที่ผสมด้วยเกสรค้างเก่านะครับ กว่าสามปีนะครับติดดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ ก็ยังนะครับ ไม่เห็นจั่นแทงขึ้นมาให้เห็นนะครับ ในชุดที่สามเหมือนกันนะครับยังไม่มีนะครับต้นนี้ออกแค่ สองชุด สองรอบนะครับ สองรอบรอบที่สองก็ ผสมเกสรไป หมดแล้วนะครับก็ผ่านมาน่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ การผสมเกสรน่าจะติดทุกจันทร์นะครับ น่าจะติดดีทุกจันทร์นะครับ ครับก็ยังไม่มีนะครับ จันแทงขึ้นมาเห็นนะครับสำหรับต้น ที่สองนะครับซึ่งผมปลูกไว้ในบ้านนะครับ ถือว่าต้นก็สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ต้นใหญ่สวยนะครับสำหรับต้น นี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับ นะครับ เหมือนกับอีกต้นหนึ่งนะครับที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ต้นใหญ่สวย นะครับ สายพันธุ์นี้ก็ ต้นใหญ่สวยอยู่แล้วนะครับถ้า ธาตุอาหาร นะครับไม่ว่าจะเป็น ธาตุหลักธาตุรองนะครับให้เพียงพอนะครับก็จะ โตเร็วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เขาอายุห้าปีนะครับ ห้าปี หนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นที่โตนะครับ ก็ยังไม่มี จันแทงขึ้นมาเห็นนะครับสำหรับต้นสายพันธุ์โคไนซี่นะครับ ในคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับว่า สายพันธุ์โคไนซี่นะครับที่ ออกลูก ตลอดทั้งปีนะครับในปีนี้ ก็ยัง ไม่มีชุดที่สามขึ้นมาเห็นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนื่องจากว่า ในชุดแรกแล้วก็ชุดที่สองได้ออกจันไปเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องรออีกสักระยะนะครับ ก็ต้องรอดูอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับว่าจันจะแทงขึ้นมาเห็นไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ